ทีนี้มาดูครับ เวลาผมจะสอนออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมใช้โมเดลตัวไหนนะครับ นะครับ อันนี้จาก จากที่ผมทำไว้นะครับ ตัวเรื่องของรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ แต่ นะครับ สิ่งที่ผมต้องทำคือมีอยู่สามขั้นด้วยกัน คือขั้นเตรียมการ ขั้นดำเนินการสอน แล้วก็ขั้นประเมินนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลย้อนกลับ นี่คือตัวรูปแบบที่จะต้องทำถ้าจะสอนออนไลน์นะครับ ครับ เช่นการกำหนดเป้าหมาย การวิเคราะห์สภาพแวดล้อม การกำหนดบทบาทนะครับ การกำหนดบทบาทผู้เรียนผู้สอน แล้วก็การกำหนด วิเคราะห์ออกแบบเนื้อหานะครับ นะครับ แล้วก็กำหนดวิธีการเรียน แล้วก็พัฒนาทรัพยากรนะครับ ขั้นเรียนก็มีก่อนเรียนระหว่างเรียน แล้วก็ขั้นสรุป แล้วก็ประเมินผลนะครับ นะครับ ลองดูสักนิดนึงนะครับ กำหนดเป้าหมายของการเรียนออนไลน์นะครับ หนึ่ง อาจารย์ต้องกำหนด นะครับ วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายให้สอดคล้องกับผู้เรียนนะครับ สิ่งสำคัญมากเลยผู้เรียนเป็นแบบไหน เรียนสาขาอะไร คุณลักษณะเขาเป็นยังไง อาจารย์ต้องรู้นะครับ จะต้องรู้ต้องศึกษานะครับ เพราะผู้เรียนแต่ละปีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องศึกษาเขานะครับ ต้องมีข้อมูลนะครับ ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากบทเรียนและกิจกรรมได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน หมายความว่า อาจารย์จะสอนออนไลน์ กิจกรรมที่เกิดมันต้องเกิดได้ทั้งในห้องเรียนและก็นอกห้องเรียนนะครับ เหมือนที่เราบอกว่า ให้สอนเป็นลักษณะของเบรนหรือการสอนแบบผสมผสานนะครับ ต้องมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เช่นมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ให้มีการพูดคุย นะครับ ต้องมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับบทเรียนนะครับ นะครับ ต้องทำให้เกิดอย่างเช่น มีคำถาม มีแบบฝึกหัดนะครับ มีกิจกรรมให้เด็กทำ มี มีงานให้เด็กส่งอะไรเหล่านี้นะครับ ต้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ต้องมีการสนับสนุนรายบุคคลครับอาจารย์ Microsoft Teams ก็เลยเตรียมตัวโพสต์ตัว Contact ตัว อะไรหลายๆอย่างให้เรานะครับ ก็สามารถตอบโจทย์นี้ได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะสอนออนไลน์อย่างแรกอาจารย์ต้องกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ให้ได้ นะครับ ว่าเรียนอะไรเพื่ออะไรนะครับ ต่อไป อาจารย์จะสอนออนไลน์อาจารย์ต้องดูสภาพแวดล้อมของอาจารย์ด้วยนะครับ หนึ่ง ความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตเป็นยังไง สัญญาณอุปกรณ์เป็นยังไง เหล่านี้จะต้องมี นะครับ เหล่านี้จะต้องมีความพร้อมนะครับ แต่ปัจจุบันก็ก็มีเยอะนะครับ ความพร้อมเรื่องพวกนี้นะครับ มันไม่เหมือนในอดีตนะครับ เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็มี Wi-Fi นะครับ มหาวิทยาลัยเราทุกจุดนะครับ ก็มี Wi-Fi ตอนนี้ มีทั้งของ True มีทั้งของ เอ ไอ เอส ที่ให้บริการนะครับ ในมหาวิทยาลัยก็มีนะครับ รวมถึงของมหาวิทยาลัยเอง ก็มีสัญญาณ Wi-Fi ทุกจุดนะครับ หลายๆที่ไปทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอาคารหรือนอกอาคารนะครับ ซึ่งส่วนนี้เราไม่ต้องห่วงละนะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ต การให้บริการจุดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตการเหล่านี้นะครับก็ต้องมีนะครับ แล้วก็ต้องมีบุคลากรผู้มีความรู้ในด้านจัดการและควบคุมด้วยนะครับ อาจารย์อยากสอนออนไลน์เนี่ยนะครับ หน่วยงานเองจะต้องมีผู้รู้และก็ผู้อะไรครับบุคลากรที่สามารถสนับสนุนในเรื่องของเทคนิควิธีการนะครับเพราะมันก็จะต้องเป็นหน้าที่ของ นะครับ นักวิชาการ นะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นรับผิดชอบในเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีการศึกษานะครับในการที่จะมาช่วย support อาจารย์นะครับ ผู้เรียนอาจารย์เองต้องกำหนดบทบาทของผู้เรียนให้ได้นะครับ สิ่งแรกที่อาจารย์จะต้องทำคือจะต้องศึกษาพฤติกรรมพื้นฐานของผู้เรียนของอาจารย์ให้ได้ นะครับ สิ่งหนึ่งเวลา ที่เราสอนออนไลน์เนี่ยพอมีเสียงเข้ามาหรือมีเสียงพูดเข้ามาหรือมีเสียงคำถามมีคำถามเข้ามาเนี่ยนะครับเรามักจะจำเสียงเขาไม่ได้นะครับนะครับมักจะจำเสียงไม่ได้นะครับถ้าอาจารย์จำเสียงได้จะดีมากเลยนะครับสามารถพยายามจดจำเสียงนะครับศึกษาพฤติกรรมพื้นฐานเขา นะครับ ครับยิ่งกลุ่มใหญ่ๆร้อยสองร้อยคนเนี่ยนะครับบางครั้งจำไม่ได้นะครับเราต้องศึกษาพฤติกรรมและก็ต้องรู้ด้วยความสามารถในการใช้เทคโนโลยีของเขานะครับ นะครับเมืองไทยเราอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับในว่าผู้เรียนเนี่ยนะครับเราก็มักจะเหมารวมว่าทุกคนมีความรู้เรื่อง ไอ ที ละนะครับแต่บางครั้งมันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นไมโครโฟนภาพไม่ชัดกล้องไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับครูเองผู้สอนเองก็ต้องคอยช่วยนะครับ สำรวจความพร้อม นะครับอาจารย์ต้องสำรวจความพร้อมผู้เรียนก่อนเป็นยังไงนะครับ จะเริ่มขึ้นว่ามีเพียงพอหรือไม่นะครับก่อนจะเริ่มเนี่ยว่ามันมีเพียงพอไหมนะครับ มีโน้ตบุ๊กไหมนะครับ คณะศึกษาศาสตร์เองก็สำรวจทุกปีนะครับว่าเด็กมีคอมพิวเตอร์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็ให้มันเป็นส่วนหนึ่งในวิชาเลยให้เด็กได้ไปสำรวจนะครับความพร้อมเรื่องของการใช้ ไอ ซี ที อะไรเหล่านี้นะครับ นะครับ เราเองผู้สอนเองนะครับจะต้องทราบพื้นฐานที่นำไปสู่การคัดเลือกเนื้อหาและก็กิจกรรมให้ตรงกับผู้เรียน นะครับเราต้องกำหนดบทบาทผู้เรียนให้ นะครับในการที่จะสามารถทำนำไปสู่การเลือกเนื้อหาและก็กิจกรรม นะครับ ที่อะไรครับที่ตรงกับผู้เรียนและก็เหมาะสมกับความรู้ความสามารถความสนใจของผู้เรียนนะครับ แล้วก็ ให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเลือกการเรียนรู้ได้ตนเองอันนี้สำคัญนะครับ อาจารย์จะต้องให้ผู้เรียนเนี่ยเลือก นะครับ เลือกการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ นะครับ ให้เขาเลือกที่จะเรียนนะครับ สามารถเรียนรู้ได้ตนเองได้นะครับ ไม่ใช่แค่การมา conference หรือการมา meeting กันเฉยๆ สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมีบทเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ เราต้องมีบทเรียนออนไลน์นะครับ ต้องให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาทำกิจกรรมซักถาม ปัญหานะครับ ซักถามปัญหานะครับ ตอนนี้ผมบรรยายมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเสร็จหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกสัก ช่วงหลังก็จะเป็นเรื่องของการซักถามเรื่องของการปรึกษาหารือ แล้วก็การตอบประเด็นปัญหาต่างๆนะครับ เหล่านี้ก็ ก็ต้องให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะ ซักถามปัญหาได้ปรึกษาหารือได้นะครับครับ หรือ ให้ผู้เรียนต้องมีการทำแบบทดสอบได้ นี่คือบทบาทผู้เรียนครับที่ครูจะต้องทำ นะครับ เพราะเราต้องมาคิดกิจกรรม อยากจะสอนออนไลน์ต้องมาคิดกิจกรรม ต้องมีการซักถามปัญหาได้ ปรึกษาหารือได้นะครับ สิ่งที่เวลาเราสอนออนไลน์ นะครับ ก็คือว่าอย่างน้อยการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนมันต้องเป็นแบบ ตลอดเวลานะครับ เด็กสามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้นะครับ บน Microsoft Teams นะครับ หรือบนโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ ในการที่จะเข้าไปตอบคำถามนะครับ นะครับ เมื่อคืนผมเพิ่งโพสต์ข้อความหนึ่งไปบน Facebook นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไอเดียมาจาก รุ่นน้องท่านหนึ่งนะครับ เขาไปเรียนอยู่ต่างประเทศก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็พบว่า ถ้าเราจะสอนผู้เรียนแบบออนไลน์ในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ในกลุ่มคนเยอะๆ นะครับ สักเกือบร้อยคน แปดสิบคน เก้าสิบคน หรือ สองถึงสามร้อย คนเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมี ที เอ นะครับ เราต้องมี ที เอ เพราะอะไรครับ เพราะต้องเป็นคนที่ช่วยผู้สอนนะครับ ช่วยผู้สอน ที เอ ในที่นี้ไม่ใช่มีบทบาทเฉพาะการมาเช็คชื่อ หรือเก็บงานหรือรับงานแล้วส่งงานต่อให้อาจารย์ หรือมานั่งติ๊กข้อสอบหรือตรวจใบคำตอบไม่ใช่นะครับ แต่ ที เอ ในที่นี้ต้องสามารถที่จะตอบคำถามได้ สอนได้ นะครับ ต้องสอนได้ ต้องตอบคำถามได้ อย่างผมกำลังบรรยายอยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเป็นลักษณะของการบรรยายที่ต้องมีการคิดมีการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องมีการโจทย์ต่างๆเนี่ย ผมเองก็จะไม่รู้หรอกว่าใครกำลังงงหรือไม่เข้าใจอะไร นะครับ แล้วผู้เรียนจะทำไงครับ ผู้เรียนจะต้อง โพสต์ลงไปในตัว Microsoft Teams นี่แหละ ตั้งคำถาม ส่งคำถามขึ้นไป นะครับ ขณะที่ผมกำลังสอนออนไลน์เนี่ยจะมี ที เอ อยู่ สองสาม คนคอยช่วย แล้วคอยตอบคำถามเหล่านั้นให้กับ ผู้เรียนที่เรียนอยู่บนออนไลน์ นะครับ เพราะ ถ้าเราจะสอนกลุ่มใหญ่ๆนะครับ สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมี ที เอ แล้ว ที เอ นั้นจะต้องมีลักษณะเป็นผู้ที่สามารถสอนได้ นะครับ สอนได้ด้วย ให้คำตอบได้ ตอบคำถามได้นะครับ ไม่ใช่ ที เอ ที่มาเก็บ อะไรครับ เช็คชื่ออย่างเดียวหรือว่าเก็บคำตอบเอกสารเก็บงานอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ แต่ ที เอ ในที่นี้คือเป็นผู้ช่วยสอนได้จริงๆนะครับ เหล่านี้นะครับ เพราะนี่คือเราจะต้องกำหนดบทบาทผู้เรียน นะครับ แล้วผู้สอนเราทำอะไร ถ้าจะสอนออนไลน์ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ เวลาสอนถ้าอาจารย์สอนออนไลน์ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ วางแผนเตรียมความพร้อมดูแลช่วยเหลือควบคุมการดำเนินการสอน ประเมินการ เรียนการสอนนะครับ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ฝึกฝนให้ผู้เรียนเรียนรู้วิธีการเรียนรู้อย่างมีเหตุผล นะครับ เหล่านี้ก็คือบทบาทผู้สอนนะครับ อ่า นั่นคือกำหนดบทบาทผู้สอนกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ ตรงนี้อาจารย์ทำไปแล้ว ต่อไปอาจารย์จะต้องมาวิเคราะห์เนื้อหา อาจารย์อยากจะทำเนื้อหาในออนไลน์ ทำไง สิ่งที่อยากจะนำเสนอคือ เนื้อหาที่อาจารย์จะทำในลักษณะของออนไลน์ที่จะขึ้นไปบนบทเรียน แล้วก็ให้เรียนบนผ่านมือถืออุปกรณ์ต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคือการวิเคราะห์เนื้อหากำหนดเนื้อหา โดยอาจารย์ต้องแบ่งออกเป็นหน่วยย่อยๆนะครับ หน่วยให้ย่อยที่สุดนะครับ มีความกระชับและมีปริมาณไม่มากนะครับ ในเรียนออนไลน์มีไม่มากนะครับ แล้วเขาสามารถที่จะ ต่อยอดไปเรียนที่แหล่งการเรียนรู้อย่างอื่นเสริมเข้าไปได้นะครับ เนื้อหาต้องถูกย่อยหรือถูกแยกเป็นส่วนๆนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของการเรียนในแต่ละหน่วย โดยที่ผู้เรียนต้องเข้าใจสารแต่ละส่วนนั้นนะครับ ย่อยให้มัน อะไรครับ เข้าใจง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะออกแบบเนื้อหาอาจารย์ต้องย่อยเนื้อหาออกเป็นส่ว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 นนะครับ นะครับ แล้วก็ให้คงความสมบูรณ์ของเนื้อหานั้นไว้นะครับ สอง เนื้อหาที่อาจารย์จะสอนออนไลน์ต้องเป็นลักษณะที่เป็นแบบผสม นะครับ เป็นลักษณะเป็นแบบทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ ออนไลน์ยังไงครับ ออนไลน์ก็คืออย่างที่เราคุย conference แบบนี้ หรือให้มีบทเรียนออนไลน์นะครับให้เด็กไปเข้าไปอ่านเนื้อหาอะไรอย่างนี้ ออฟไลน์ คือเด็กสามารถที่จะโหลด โหลดนะครับ สามารถที่จะโหลดเอกสาร นะครับ ลงไป ในเครื่องของตัวเองนะครับ ลงไปในเครื่องของตัวเองที่จะอะไรครับ ที่จะ เอาไปศึกษาในลักษณะของการออฟไลน์ที่ไม่มีการต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เหล่านี้ก็คือลักษณะของการนำเสนอเนื้อหาต้องมีลักษณะเป็นแบบสองแบบ ทั้งเป็นแบบออนไลน์และออฟไลน์ เวลาอาจารย์จะทำบทเรียนออนไลน์ อาจารย์ต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ เข้าสู่เนื้อหาได้ง่ายสะดวกนะครับ เข้าสู่เนื้อหา ง่ายและก็สะดวกนะครับ สามารถคลิกได้ไม่ควรจะเป็นแบบหลายๆชั้น กว่าจะคลิกเจอเนื้อหา โอ้โห เข้ามาไม่รู้กี่หน้าแล้ว ยังไม่เจอเนื้อหาเลยนะครับ ต้องง่ายนะครับ กิจกรรมนะครับ เวลาอาจารย์สอนพออาจารย์สร้างเนื้อหาเสร็จแล้วอาจารย์ต้องทำอะไรครับ ตัวกิจกรรม สิ่งที่เราต้องทำแบ่งเป็นสอง part คือ part ของการเตรียมผู้เรียนกับการกิจกรรมการเรียน ตัวแรกคือการเตรียมกิจกรรมนะกิจกรรมการเตรียมผู้เรียนโทษครับ กิจกรรมการเตรียมผู้เรียนหมายความว่า เวลาเราจะสอนออนไลน์ มันจะต้องมีเหมือนคู่มือ มีวิธีการการเรียนให้กับนิสิตนะครับ ไม่ใช่เราบอกเด็กอ้าเธอไปเรียนในบทเรียนนี้นะ แต่เราไม่เคยชี้แจง เราไม่เคยปฐมนิเทศให้เด็กรู้เลยว่า แนวทางในการเรียนรู้บทเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับ มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ต้องนำเสนอนะครับ ว่าเธอต้องเรียนอย่างไรต้องทำยังไง มีอุปกรณ์ มีโปรแกรม หรือกิจกรรม มีกิจกรรมกลุ่มอะไรบ้างนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ พอเปิดเทอมใหม่มาปั๊บอาจารย์สร้างบทเรียนช่วงปิดเทอมเสร็จแล้ว และอาจารย์อยากจะให้เด็กใช้เนี่ยนะครับ เปิดเทอมมาอาจารย์จะต้องเตรียมผู้เรียนก่อน ชี้แจงทำคู่มือให้เขาแล้วก็ส่งให้เขานะครับ แล้วก็ติดต่อหรือทดลอง test ระบบกันนะครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นวิธีการกำหนดวิธีการเรียนก็ขั้นแรกคืออาจารย์ต้องเตรียมผู้เรียนให้เข้าใจในบทบาทของตนเอง แล้วก็กิจกรรมการเรียนนะครับ ตัวต่อมาคือให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาด้วยตนเองนะครับ ในบทเรียนนั้นนะครับ และควรมีกิจกรรมอภิปรายกลุ่มกลุ่มอ่าเห็นไหมครับ เพราะมันจะเป็นทั้งอะไรครับ เป็นทั้ง synchronous และก็ asynchronous เห็นไหมครับ การเรียนรู้แบบด้วยตนเองก็เป็นลักษณะของ asynchronous นะครับ แต่ไปปุ๊บทำกิจกรรมกลุ่มอภิปรายก็เป็นลักษณะของ synchronous นะครับ ปรึกษาหารือให้คำแนะนำนะครับ เหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราควรจะมีอยู่ในกิจกรรมนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับของการเเรียนเครือข่ายไร้สายนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหรือโครงสร้างของตัวการเรียนนะครับ ผ่านบทเรียนหรือผ่านเครือข่ายไร้สาย อันนี้ที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือมีผู้ฝั่งของผู้สอนแล้วก็ฝั่งของผู้เรียนนะครับ ผู้สอนเองเนี่ยก็ต้องทำอะไรครับ ต้องมีเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เราต้องมีเครื่องมืออะไรบ้าง ผมก็มีบทเรียนนะครับ แล้วก็ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ มีระบบประเมินผล มีการจัดการเรียน มีแหล่งทรัพยากร มีการช่วยเหลือเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งผู้สอนก็จะมีนะครับ มีในกรอบฝั่งนี้นะครับ แล้วฝั่งผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนมีอะไรบ้างนะครับ ตัว M ตรงนี้ผมย่อเป็น mobile นะครับ เช่น mobile loader mobile reader mobile note อะไรเนี้ย M note นะครับ M reader M loader ก็คือว่า M loader อย่างเช่น ผมให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ M reader คือผู้เรียนสามารถเข้าไปอ่านเนื้อหาเหล่านั้นได้นะครับ M note คือมีการบันทึกข้อความต่างๆ มี ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่จะให้เด็กได้บันทึกข้อมูลเหมือนกับการโพสต์ข้อความขึ้นมา แล้วก็มีการอภิปรายกันนะครับ นี่ก็คือฝั่งผู้เรียนนะครับ โอเคนะครับ เวลาอาจารย์สร้างบทเรียนนะครับ เราย่อยเนื้อหาแล้วใช่ไหมครับ อาจารย์จะต้องสร้างเนื้อหาสั้นกระชับบอกวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็บอกวิธีการเรียนนะครับ ที่แน่นอนและบอกให้รู้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนนะครับ เลือกลำดับการเรียนเองนะครับ ว่าเขาอยากจะเรียนอะไรนะครับ บางครั้งเขาอาจจะข้ามไปอยากจะเรียนเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในตัวบทเรียนนะ ในตัวบทเรียนนะครับ แล้วก็ควรจะมีเรื่องของการทำแบบทดสอบด้วยนะครับ เวลาอาจารย์สร้างบทเรียนนะครับ การนำเสนอเนื้อหาก็คือสั้นกระชับนะครับ ดึงดูดความสนใจ ตัวอักษรที่ใช้อาจารย์ต้องใช้แบบอ่านง่ายนะครับ เน้นส่วนที่ต้องการให้ผู้เรียนทำความเข้าใจนะครับ อาจจะเป็นตัวหนาตัวเอียงใส่สีอะไรก็ว่าไป
อาจารย์ครับ
ครับ
ไมค์อาจารย์โดนปิดครับ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ มีคนปิดไมค์ผมใช่ไหม มีชื่อขึ้นนี่ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ขอย้อนตรงเรื่องของการนำเสนอเนื้อหานะครับ การนำเสนอเนื้อหานะครับ อาจารย์ต้องแน่นอนว่าอาจารย์ย่อยเนื้อหาและอาจารย์ต้องสั้นกระชับนะครับ แล้วก็เนื้อหานั้นต้องมีความต้องดึงดูดความสนใจนะครับ แล้วที่สำคัญคือเน้นนะครับ ส่วนที่ต้องการให้ผู้เรียนได้ทำความเข้าใจตรงไหนที่ต้องการเน้นก็ควรจะเน้น เช่น ตัวอักษรตัวหนาตัวเอียงอะไรเหล่านี้นะครับ ก็ควรจะเน้นนะครับ แล้วก็ตัวอักษรที่อาจารย์ใช้ในตัวบทเรียนนะครับออนไลน์เนี่ยนะครับ จะต้องอ่านง่าย แล้วก็เน้นความแตกต่างระหว่างหัวข้อให้ชัดเจนนะครับ เหล่านี้ถ้าอาจารย์จะทำนะครับ ส่วนของบทเรียนออนไลน์ที่อาจารย์จะทำแล้วมันมีเรื่องของการถามตอบนะครับ ควรจะถามบ่อยๆนะครับ ในตัวบทเรียนนะนะครับ เวลาอาจารย์ทำบทเรียนเนี่ยนะครับ อย่างเช่นในของ Moodle เนี่ย ควรจะมีคำถามบ่อยๆนะครับ ทุกๆหน้าที่อาจารย์ทำอาจจะมีคำถามเล็กๆ ให้เด็กได้ตอบสั้นๆ หรือตอบอะไรก็แล้วแต่ควรมี interactive บ้างนะครับคำถามถามคำถามที่เป็นจุดสำคัญของเนื้อหานะครับ เหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับคำถามนั้นต้องเน้นตรงที่เนื้อหาที่มีความสำคัญของเนื้อหาตรงนั้นนะครับ ใช้ภาษาในบทเรียนคือควรมีความยากง่ายให้เหมาะสมกับระดับของผู้เรียนด้วยนะครับ การใช้ภาษานะครับ การตรวจคำตอบเวลาอาจารย์ทำบทเรียนออนไลน์แล้วอาจารย์ต้องการตรวจคำตอบคือ ให้เวลาผู้เรียนในการตอบคำถามนะครับเราต้องให้เวลาเขานะครับในการทำแล้วก็ให้ผู้เรียนได้ช่วยเหลือจนสามารถเรียนผ่านไปได้ด้วยนะครับไม่ใช่เขา เขาทำได้คะแนนแค่นี้นะครับเราต้องติดตามเขาว่าทำไมเขาถึงได้คะแนนแค่นี้นะครับเราก็ต้องไปติดตามแล้วก็ช่วยเหลือให้เขาสามารถทำคะแนนในครั้งต่อไปเนี่ยให้ได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เนื้อหาแล้วก็กิจกรรมเสริมต้องมีนะครับในเรื่องของผู้เรียนนะครับเพื่อที่จะให้เขาเพื่อที่จะช่วยเหลือเขานะครับ เรียนออนไลน์เนี่ยอาจารย์ต้องปรึกษาให้คำปรึกษาเขาแล้วก็รับคำแนะนำจาก ผู้สอนต้องผู้เรียนต้อง ต้องอะไรครับผู้สอนต้องต้องต้องให้คำปรึกษาพูดคุยกับ ผู้สอนผู้เรียนเนี่ยนะครับต้องทำบ่อยๆนะครับ ลำดับการเรียนนะครับเวลาอาจารย์จะสอนออนไลน์นะครับ ในลักษณะที่เป็นบทเรียนเนี่ยนะครับ เสนอบทเรียนไปตามลำดับขั้นนะครับจากง่ายไปยากนะครับเวลาอาจารย์จะสร้างบทเรียนเนี่ยอาจารย์ควรจะสร้างจากง่ายไปยาก นะครับ แล้วให้ผู้เรียนเป็นผู้ควบคุมการเรียนด้วยตนเองนะครับ หมายความว่าเขาอยากจะเลือกไปเรียนหน้าไหนก็ให้เขาไปอ่านนะครับ นะครับก็ให้เขาสามารถที่จะควบคุมการเรียนของเขาได้ในบทเรียน บทเรียนนั้นต้องสามารถกลับไปเริ่มต้นบทเรียนใหม่ได้นะครับ นะครับต้องให้เขาสามารถกลับไปได้นะครับไม่ใช่ เรียนไปหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่แล้วเขาก็ สมมุติเขาอยากจะย้อนกลับไปที่หน่วยหนึ่งใหม่ก็ต้องให้เขาสามารถที่จะกลับไป เรียนได้นะครับ แล้วในส่วนของท้ายบทเรียนจะต้องมีส่วนของท้ายบทเรียนด้วยนะครับเช่นมีสรุปนะครับ มีบทสรุปเหล่านี้ก็ต้องมีด้วยนะครับมีท้ายบทเรียนนะครับ แล้วก็ต้องมีการเก็บข้อมูลไว้สำหรับ การกลับมาเรียนใหม่นะครับควรมีระบบอะไรครับ ที่สามารถเก็บข้อมูลการเรียนว่าเขาได้เรียนบทเรียนอะไรไปบ้างนะครับ แล้วเขาได้ทำอะไรบ้างนะครับควรมีระบบการบันทึกข้อมูลนะครับ เวลาอาจารย์สอนออนไลน์ ก่อนเรียนขั้นก่อนเรียนนะครับแนะนำรูปแบบการเรียน เสนอรายละเอียดภาพรวมของบทเรียนทั้งหมดนะครับได้แก่เนื้อหาหลักสูตรวัตถุประสงค์อะไรพวกนี้นะครับ ผู้เรียนเข้าสู่ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้าสู่บทเรียนนะครับอ่านคำแนะนำทดสอบพื้นฐานความรู้เดิมของผู้เรียนอันนี้คือขั้นก่อนเรียนนะครับก็ให้เขา เข้าสู่ระบบอ่านบทความชี้แจงทำแบบทดสอบก่อนเรียนอะไรเหล่านี้ก็เป็นปกติในขั้นก่อน ขั้นระหว่างเรียนครับ นำเสนอสู่ผู้เรียนในรูปแบบของ ข้อความเทค ลิงก์หรือรูปภาพ นะครับหรือลักษณะที่เป็นมัลติมีเดียและก็ต้องมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน ปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน และให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนและ ผู้เรียนเริ่มศึกษาเนื้อหาจากบทเรียน เหล่านั้นด้วยตนเอง นี่คือขั้นระหว่างเรียนถ้าอาจารย์ทำเป็นบทเรียนออนไลน์ นะครับทำเป็นบทเรียนออนไลน์ นะครับสุดท้ายขั้นสรุปแล้วก็ขั้นประเมินการเรียนรู้ครับ การประเมินผลเป็นรายบุคคลเนี่ยนะครับแล้วก็การประเมิน สรุปนะครับเหล่านี้ก็คือให้เด็กทำแบบฝึกหัดบ้างนะครับระหว่างเรียนทำแบบฝึกหัดระหว่างระหว่างเรียนหลังเรียนนะครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับได้ทำแบบทดสอบแล้วก็เก็บคะแนนรวบรวมคะแนนไว้นะครับแล้วก็มาประมวลผลเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอะไรก็ว่าไป นะครับเพราะ การประเมินผลและการ สรุปเหล่านี้นะครับจะมีพูดในพรุ่งนี้เช้านะครับการประเมินผลเหล่านี้จะมีในพรุ่งนี้เช้าซึ่งพรุ่งนี้เช้าก็จะมีท่านอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านการประเมินผลเนี่ยเข้ามาเสวนาเข้ามาพูดคุยอบรมกับเราด้วยนะครับในการที่แลกเปลี่ยนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน วัดและประเมินผลโดยเฉพาะนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับในหัวข้อนี้นะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่ น่าสนใจที่จะ เรียนรู้เกี่ยวกับการวัดประเมินผลเราจะประเมินผลยังไงนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นอะไรครับเป็นเรื่องของ การเรียนการสอน ออนไลน์นะครับนี่ก็คือรูปแบบโมเดลที่ ผมได้สร้างขึ้นไว้นะครับแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้พอได้ทราบนะครับแต่ว่า มันก็สามารถที่จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโมเดลพวกนี้ได้นะครับในเรื่องของการเรียนว่าเราควรจะทำยังไงนะครับสิ่งที่เราต้องมีคือเรื่องของการเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ นะครับขั้นเตรียมการสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยครับถ้าอาจารย์จะสอนเนี่ยอาจารย์ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ กำหนดเป้าหมายและยังวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของอาจารย์และยังอาจารย์จะใช้ห้องที่ไหนนะครับสภาพแวดล้อมบางครั้งเราจะพบว่า อาจารย์สอนจากที่บ้านอาจารย์ conference จากที่บ้านนะครับนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่บ้านบ้างเสียงรบกวนบ้างนะครับผมก็เคยสอนแล้วก็เจอบางครั้งก็เจอเป็นเสียงสุนัขเสียงรถเสียงอะไรหลายอย่างนะครับสภาพแวดล้อมนะครับ สภาพแวดล้อมตรงนี้ก็อาจารย์ต้องคำนึงถึงกายภาพ จิตภาพสังคมภาพด้วยนะครับ อะไรเหล่านี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็กำหนดบทบาทนี้ก็เป็นโมเดลคร่าวๆในเรื่องของรูปแบบการเรียนการสอนนะครับก็ เป็นสิ่งที่ มานำเสนอให้อาจารย์ในวันนี้นะครับ